กินไอ้นี่ก่อน อือหือ อร่อยอ่ะ เราเข้าบ้านไปเอาไอ้นั่นไปเอาน้ำจิ้มมาก่อน อือหือกรอบ กำลังกรอบกรอบเลย อือหือเพื่อนๆเลยน้ำลายไหล นั่นนั่นนั่นก็บอกแล้วไม่เชื่อโอ้ยดีแล้วกลองไป โอ้ย มันขาด สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมาในระหว่างที่รดน้ำผักวันนี้ยายจะเอาปุ๋ยมาใส่ ต้นพริกของยายนี่ดูแฟนยายเขาเอามาใส่โห ไม่ใช่ปุ๋ยหมักยายหมดละบอดูดิ เขาใส่แต่มะเขือเทศ <laughs> เออใส่แต่มะเขือเทศของเขาเดี๋ยวยายจะเอามาใส่พริก สเปนพริกธรรมดาของเราเนาะอืมนี่ ดูยายจะให้ดู ยายรดผักเนาะดูมันทำกับยายได้นะ หนู คุยหนูนี่ เดี๋ยวจะหา เดี๋ยวจะหารูเดี๋ยวจะเอา ไอ้กับดักมาดัก เมื่อวานว่าจะมาตัดหน่อไม้ฝรั่งไปแกงอ่อมก็ไม่ได้ตัดนี่ ดูดิเพื่อนๆนี่ก็คุยหนูเห็นไหมเริ่มแรงแล้ว เขาเริ่ม นี่ อ่ะเดี๋ยวจะเอามาใส่ เนี่ยเอาปุ๋ยมาใส่พริกใหญ่ สตรอเบอรี่ก็โอ้โห <laughs> ทำไม่ทันแล้วเพื่อนๆดูดิสตรอเบอรี่ก็ ตรงนั้นก็คุยหนูอีกต่างหากอ้ายสตรอเบอรี่เดี๋ยวค่อยเก็บตอนเย็นๆเนาะมัน มันแดดมันร้อนดูก่อนนะวันนี้ว่าร้อนถึงยี่สิบแปดองศา ดูสินี่แฟนใหญ่มาดูเด้อเอามากองใส่ <laughs> นี่เขาใส่ดู โอ้โห มาแล้วจะเหลือปุ๋ยหมักไว้ให้มะเขือให้พริกยายมั่งหรือเปล่า ไปเดี๋ยวไปดูกัน นี่ต้นอาร์ติโชกของยายสวยแล้ว นี่จะได้กินอีกหรือเปล่า โอ้โห นี่อันนี้รอบสองแล้ว โอ้ยดู แบบนี้เลยเหรอโอ้ยเสียดายปุ๋ยหมักเด้ เสียดายดิ โอ้ยนี่เขาใส่รอบสองแล้วเพื่อนๆ ดูเอามากองโอ้โห เนาะ แหมนี่พริกเราตรงนี้น่าจะใส่ให้มั่งก็ไม่ใส่เนาะ แฟนยายเขาไม่ยอมยุ่งอะไรเกี่ยวกับของยายนะเขากลัวแบบทำทำไม่ถูกกลัวโดนยายว่านะ เออเขาก็ใส่เออแฟนยายมะเขือเทศเนี่ยเขาจะทุกปีนั่นแหละ เอามาใส่เนาะ ไปเดี๋ยวไปเอาปุ๋ยหมักกัน จะตรงนี้ที่เราเอาพวกเศษหญ้าเศษอะไรที่เอาไปให้แกะกินให้ไก่กินเราก็โกยมากองกองไว้นะ <laughs> ดูยายเอาพริกมาปลูกตรงนี้ <laughs> ตรงที่โกยปุ๋ยหมักเนี่ยนะปีต่อไปก็นู่นกองนู่นนะ กองนู่นเนี่ยขยะที่เหลือๆเราก็มาทิ้งทิ้งเศษอาหารในครัวหรือว่าในอะไร เนี่ย เห็นไหมไอ้นี่ยายยังมากองไว้เลยนี่ไอ้ เอ่อดอกสีเหลืองๆวันก่อนนะคาโลนาที่ยายถอนนะ เนาะ มาจริงๆเขาจะเก็บไว้สองสามปีนะเพื่อนๆ <laughs> ของยายนะ ปีหนึ่งไม่ถึงปีเอาไว้ใช้แล้วเห็นไหมที่สวนยายมันถึงหญ้าขึ้นเต็มเลยเพราะว่าเนี่ยเศษนี้มันก็มีเมล็ดหญ้านะอืมแต่ก็ ไม่เป็นไรเพราะว่า <laughs> ถ้าเราไม่ถึงสองสามปีเราก็ไม่มีใช้อ่ะเนาะอืม นั่นแหละ ไป จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าจะมาใส่ปุ๋ยหรอกวันนี้ <laughs> ว่าจะมารดน้ำผักพอดีรดแล้วก็มาเห็นกันเลยอ๋อทำไปก่อนอืม นะคะเสร็จแล้วตรงนี้เดี๋ยวไปใส่ฟักทองกัน ไม่ได้ใส่ทุกอย่างนะคะเพื่อนๆอืม สมเนี่ยถั่วลันเตาก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะอืม ก็คือ เนี่ยพอหน้าหนาวมันไม่มีผักเราจะเอาปุ๋ยหมักพวกนี้แหละมาโรยหน้าดินไว้อืมโรยหน้าดินไว้เสร็จแล้วพอหมดหน้าหนาว เราก็มาไถกลบเห็นไหมที่ยายเคยไถ นั่นแหละพอไถกลบเสร็จแล้วเราก็ปลูกผัก ก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยเหมือน ดอกสีเหลืองๆที่ยายถอนทิ้งนี่ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ย หน่อไม้ฝรั่งก็ใส่แค่ ก่อนที่เขาจะงอกนะหลังเขางอกมาแล้วยายก็ ไม่อยากใส่แล้วเนาะเพราะว่ากินแล้วก็เลยไม่อยากใส่เนี่ย ใส่อย่างนี้ก็มีที่ใส่ใส่อย่างนี้ก็มีเนี่ยทุกๆปีนะ อ่า มะเขือเทศ เนาะ พริกยายยายก็ใส่เดี๋ยวอาจจะใส่อีกรอบหนึ่งอันนี้ยายใส่ไม่เยอะหรอก ใส่นิดๆหน่อยๆไม่เหมือนแฟนยายดูดิโปะเอาโปะเอากลัวมันตาย ถั่วตรงนู้นนะยายไม่รู้ว่าตอนนั้นนะแฟนยายได้ได้ใส่ปุ๋ยหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ตอนที่ก่อนที่จะพรวนตรงนี้มันเป็นที่ใหม่เนี่ย เดี๋ยวยายค่อยเอามาใส่แล้วค่อยเอาคางมาใส่ให้เขาหนุนอันนู้นเริ่มขึ้นแล้วเนาะ ยังไม่มีคางใส่ให้เลย เนาะ เนี่ยนี่ถั่วฝักยาวไทยเรานะคะสีร่องเนี่ย แดดเริ่มร้อนแล้วจะเที่ยงแล้วแดดร้อนนะคะ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไม่เรียบร้อยดีหรอก เดี๋ยวยายจะรดน้ำตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปถอนผักชีเอารากมันเก็บเนาะ ช่วงนี้ช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะ ถอนรากผักชี ถ้านั่นก็เดี๋ยวจะมาเอารูบับด้วยเราทำขนมเค้กไม่ทันเดี๋ยวจะถอนแล้วไปแช่แข็งไว้ก่อน เนาะเพราะว่ามันจะหมดเวลาแล้วรูบับหน่อไม้ฝรั่งรูบับหยุดพร้อมกัน จะดองกูดบุรีไว้กินก็ยังไม่ว่างได้ดองเลย มีไม่เยอะหรอกแต่ว่าจะเก็บดองสักโหลนึงไว้กินเนาะ ที่เหลือก็ไว้กินสุกเนาะ เดี๋ยวจะเปิดน้ำรดตรงนี้ไปเดี๋ยวไปขุด รากผักชีกันทางโน้น <laughs> เนาะเดี๋ยวเย็นๆยายจะพาเก็บสตรอเบอรี่ อีกคลิปหนึ่งเนาะสตรอเบอรี่เพราะว่ามันเยอะวันนี้ พรุ่งนี้อาจจะได้ทำแยม เนาะ ไปไปถอนผักชีกัน มาจะให้ดูไอ้นี่หน่อยหนึ่งนี่ ไวไหมเพื่อนๆ ไวไหม กะหล่ำปมโคราบี นี่ น่าเสียดายโอ้ยอันนู้นโอ้ยสองอันแตก เนี่ยอย่างนี้แหละเบื่อเบื่อโคราบีนะปลูกแล้วพอมันแตกแล้วแตกแล้วมันจะเน่าคือมันร้อนร้อนพอมันโดนน้ำปุ๊บมันก็เปาะมันกรอบนะ ทีนี้มันก็จะเน่า นั่นสีขาวโดน เอ่อ หมดกินเดสมอเรหมด นี่เดี๋ยวจะได้กินตำแล้วแต่สองอันนี้เขายังชั่วหน่อยยังดีอยู่สองอันแตกหวังว่าคงไม่ เน่านะ ไปเดี๋ยว <laughs> ยายเอาน้ำมันมาใส่เพิ่งจะเอามาใส่เมื่อกี้ลองดูแป้งมาโรย เอฟ ซี บอก ไปเดี๋ยวยายขอถอนอันนี้ก่อน เนี่ยอันนี้ยายก็จะถอนไปแช่แล้วนี่เอาไว้มันก็แก่ ไอ้ที่ปลูกส่วนอันนี้เอาไว้อย่างนี้เลยไอ้ที่มันขึ้นเองเนาะอันนี้มันกำลังอ้อๆกินไม่ทันแช่ตู้ไว้ก่อน เพื่อจะได้ทำขนมจีนกินถ้าไม่ได้ทำก็ ใส่ตู้แช่แข็งนี่ ยายจะขุดเอารากมัน ไปแช่ไว้หน่อยไม่ไว้เยอะหรอกกินไม่หมด <laughs> แช่ไว้ก็ไม่ได้กินเนาะ เนี่ยยายขอขุดก่อนนะ ปลูกไว้นิดๆหน่อยๆก็กินไม่หมด อันนี้ อันนี้เหลือแต่ราก ตัวทากกัดกิน ไม่ได้ถอนตอนอ่อนๆเนาะ ไม่เป็นไรหรอกตอนแข็งๆก็ไม่เป็นไร ตอนอ้อๆตอนอ้อๆไม่ได้ถอน มาถอนเอาตอนแก่ๆอู้ยายตาเอ้ย ไม่เป็นไรหรอก เอาไปปั่นเอามันก็ตรึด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  เอาไปปั่นเอามันก็ตรึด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  เละหมด ระวังให้ดีๆนะเดี๋ยวก็หงายท้องอีก นั่นนั่นนั่นก็บอกแล้วไม่เชื่อโอ้ยดีแล้วกลองไป โอ้ย มันขาด มันขาดเห็นเปล่าไม่รู้ดูแล้วแหละยายยายตั้งกล้องหลังไว้ มันขาดมันขาด ถ้ามันไม่ขาดมันก็ไม่หงายท้องหรอกพอดีมันขาด คงไม่เห็นหรอกมั้ง <laughs> คงไม่เห็นหรอกมั้ง ถอนไปถอนมาเดี๋ยวหมด <laughs> มีที่โอ้ยถอนผิด ไปเอาไปเอาตรงระตรงไอ้นั่นเออช่างเถอะ ตรงเอาไว้ตรงโน้นเอาเม็ด เม็ดก็เอาไว้เยอะทั้งปีเลย ถอนผิด ถอนผิด ถอนไปถอนมาหมด นี่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยเอาไปล้างน้ำทำความสะอาดอันนี้ยายแกไปขยมขยมในน้ำหน่อยโอ้ยกำลังอ่อๆเลยนี่ โอ้ซอยขนมจีน เฮ้ยพูดถึงขยะยายล้างๆแล้วยายจะใส่ ไว้ในตู้เย็นก่อน <laughs> ถ้าไว้ข้างนอกเดี๋ยวมันแก่เนาะอืมเนี่ยดูสิผักชียายช้าไป เสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกคืออันนี้แก้ขัดเฉยๆ ถ้าเรามีใหม่อีกก็ เอาอ่อนๆแช่ไว้พูดถึงแค่นี้ยายก็กินไม่หมดแล้วเพราะว่า ผักชีนี่มันมีตลอดเนาะอืม แต่นี่มันเยอะก็เลยถอนๆไว้ก่อน แก้ขัดเผื่อเผื่อ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยสำรองสำรอง <laughs> ถ้าต่อไปมันขึ้นอ่อนๆก็เอาอ่อนๆไปแช่เนาะอืม ไป เดี๋ยวไปดูน้ำก่อนถ้าน้ำมันไม่นั่นเดี๋ยวยายก็จะถอนรูบับด้วย น้ำมันไปถึงรูบับไม่ถอนดีกว่าเอาไว้วันหลังเพื่อนๆเอาไปพร้อมกันวันนี้ก็งานเยอะอีกเนาะเดี๋ยวยายจะเก็บสตรอเบอรี่ไว้จะถอนรูบับไปทำ แช่ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันอีกทีเนาะรูบับ เพราะว่า เราต้องไปล้างผักชีล้างอะไรอีก ไปหั่นไปแช่อีก ป่ะแค่นี้แหละเพื่อนๆคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเดี๋ยวยายไปเอา อ่า อะไรมาเก็บสตรอเบอรี่ เนาะ เดี๋ยวเก็บสตรอเบอรี่เสร็จก็รดน้ำเลย ไป คิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่นะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ ดูรูบับใหญ่อันนี้ก็แก่แล้วนี่ มะยมฝรั่ง อุ้ยมันจะสุกแล้วอ่ะเพื่อนๆมันจะสุกแล้วอ่ะมันจะแดงแล้วอ่ะ อุ้ยยายจะได้ดองโอ้ยพูดถึงโอ้ยเดี๋ยวเข้าบ้านไปเอาไอ้นั่นมา กินไอ้นี่ก่อน อือหือ อร่อยอ่ะ เราเข้าบ้านไปเอาไอ้นั่นไปเอาน้ำจิ้มมาก่อน อือหือกรอบ กำลังกรอบกรอบนะ อือหือเพื่อนๆเลยน้ำลายไหล ปะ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  เข้าบ้านไปเอาน้ำจิ้มก่อน น่าจะเท่าไหร่แล้วเนี่ยประมาณทุ่มหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย